สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีประเด็นที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็เป็นเรื่องที่อยู่ในความเชื่อความเข้าใจของคนไทยเราเยอะเหมือนกันนะคะ คือเรื่องการแก้กรรมค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เวลาเราพูดว่าแก้กรรมเนี่ยภาพแรก ๆ ที่หลายคนนึกถึงเลย ก็อาจจะเป็นแบบว่าการไปทำพิธีต่างๆ ใช่ไหมคะ สะเดาะเคราะห์ หรือว่าไปบนบานศาลกล่าว เพื่อจะล้างสิ่งไม่ดีในอดีตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับ เป็นภาพที่คุ้นเคยกันดี
แต่ทีนี้ก็น่าคิดนะคะว่า เอ๊ะ แล้วในมุมมองของพุทธศาสนาจริงๆอะค่ะ ตามที่พระพุทธเจ้าท่านสอนไว้เลย ท่านมองเรื่องกรรม แล้วก็การแก้ไขเรื่องนี้ยังไง มันต่างจากที่เราเข้าใจกันหรือเปล่า
อืม เป็นคำถามที่ดีมากครับ
วันนี้เราเลยอยากจะมาคุยกันให้ลึกซึ้งขึ้นนะคะ โดยอ้างอิงจากข้อมูลที่เราได้รวบรวมมาค่ะ ทั้งส่วนที่อธิบายหลักอริยมรรคมีองค์8นะคะ ที่เขาบอกว่าเป็นหนทางจัดการกรรมโดยตรงเลย แล้วก็มีข้อความอื่น ๆ ที่ยกคำสอนจากในพระสูตรมาเลยเกี่ยวกับเรื่องกรรม การปฏิบัติตน
ครับผม
เป้าหมายของเราวันนี้ก็คืออยากจะทำความเข้าใจแก่นแท้เลยค่ะว่า แก้กรรมตามหลักพุทธธรรมเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ที่ไม่ได้เน้นพิธีภายนอก แต่เน้นการเปลี่ยนแปลงข้างในตัวเราเอง
ครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมว่าต้องมาเคลียร์ความหมายคำว่ากรรมกันก่อนเลยให้ตรงกันตามหลักพุทธศาสนานะครับ
ค่ะ ดีเลยค่ะ
คือพระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ชัดเจนมากครับว่า เจตนาหังภิกขเวกัมมังวทามิ แปลง่าย ๆ ก็คือ ท่านบอกว่า เจตนานั่นแหละ คือตัวกรรม
อ๋อ เจตนาความตั้งใจ
ใช่ครับ ไม่ใช่เรื่องพลังลึกลับอะไรเลย ไม่ใช่อำนาจดลบันดาลจากที่ไหน แต่คือความตั้งใจที่อยู่เบื้องหลังสิ่งที่เราทำไม่ว่าจะคิด พูดหรือทำทางกาย ก็คือมโนกรรม วจีกรรม กายกรรมนั่นเองครับ
อือหือ
หลักการมันก็ตรงไปตรงมาครับ คือถ้าเจตนาดี ตั้งใจดี มันก็นำไปสู่การกระทำที่ดี ผลก็เป็นความสุขความเจริญ
ค่ะ
แต่ถ้าเจตนาไม่ดี คิดไม่ดี คิดอกุศล มันก็นำไปสู่การทำไม่ดี ผลก็เป็นทุกข์ เป็นความเดือดร้อน
เข้าใจได้ค่ะ
ทีนี้ชีวิตปัจจุบันของเราเนี่ยแน่นอนครับ ส่วนหนึ่งมันก็เป็นผลจากกรรมเก่าที่เราเคยทำมาแหละ แต่จุดที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ที่เราต้องรู้ตัวอยู่ตลอดก็คือ ทุกขณะตอนนี้เลยเนี่ย เรากำลังสร้างกรรมใหม่ขึ้นมาเรื่อย ๆ เลยนะครับ
อ๋อ ทุกขณะเลย
ใช่ครับ ผ่านทุกความคิด ทุกคำพูด ทุกการกระทำของเราเลย
ฟังดูแล้วกรรมก็คือผลของการกระทำที่มาจากความตั้งใจเราเองนี่เองนะคะ ไม่ใช่เรื่องเหนือธรรมชาติอะไร
ครับผม
แต่ทีนี้คำถามยอดฮิตเลยค่ะ ที่หลายคนยังคาใจมากๆก็คือ แล้วไอ้กรรมเก่าๆที่เราเคยพลาดไปแล้วในอดีตเนี่ย เราจะทำอะไรกับมันได้ไหมคะ แบบว่าทำให้มันหายไปเลย ลบล้างไปเลยได้ไหม
นี่แหละครับคำถามสำคัญเลย แล้วคำตอบตามหลักพุทธศาสนานะครับ จากในพระสูตรต่างๆ ก็คือ กรรมเก่าที่เราทำไปแล้ว แล้วมันก็เริ่มให้ผลแล้วเนี่ย เราไม่สามารถย้อนไปลบให้มันหายวับไปได้นะครับ
อ้าวเหรอคะ ลบไม่ได้
ครับ เหมือนเราโยนหินลงน้ำไปแล้วอะครับ เราจะไปงมให้หินมันหายไปเลยไม่ได้ แต่อันนี้คือหัวใจเลยนะครับ แต่เราสามารถเปลี่ยนทิศทางชีวิตปัจจุบัน อนาคตได้ หรือลดทอนผลกระทบของกรรมเก่าที่ไม่ดี ให้มันเบาลงหรือส่งผลช้าลงได้
อ๋อ ลดทอนผลได้
ใช่ครับ โดยการสร้างกรรมใหม่ที่ดีที่เป็นกุศลให้มันมีปริมาณมากพอ มีกำลังแรงพอเข้ามาแทนที่
พอจะนึกภาพออกค่ะ
มีอุปมาที่พระพุทธเจ้าท่านเปรียบเทียบไว้นะครับ ชัดเจนมาก ท่านเปรียบกรรมชั่วเหมือนเกลือ กรรมดีเหมือนน้ำครับ
เกลือกับน้ำ
ลองนึกภาพตามนะ ถ้าเรามีน้ำแค่แก้วเล็กๆนะครับ แล้วใส่เกลือไปหยิบมือหนึ่งเป็นไงครับ
โอ้โห เค็มจัดเลยค่ะ ดื่มไม่ได้แน่
ใช่ไหมครับ นี่เหมือนคนที่ทำบุญทำความดีไว้น้อย มีน้ำน้อย พอทำกรรมชั่วแค่นิดเดียว เกลือหยิบมือ ผลมันก็แรงชัดเจนเลย
ๆ อือหือ
แต่กลับกัน ถ้าเรามีน้ำเยอะมากๆ เหมือนแม่น้ำทั้งสายเลย แล้วใส่เกลือเท่าเดิมหยิบมือหนึ่งลงไป
อืม
ถามว่าน้ำในแม่น้ำจะเค็มไหมครับ
ไม่น่าจะรู้สึกนะคะ เกลือนิดเดียวในน้ำเยอะขนาดนั้น
น้อย หรืออาจจะไม่ทันส่งผลในชาตินี้เลยก็ได้ เพราะกำลังกรรมดีใหม่มันเยอะกว่า
อ๋อ อ๋อ เข้าใจแจ่มแจ้งเลยค่ะ ไม่ใช่การลบ แต่เป็นการสร้างปัจจุบันให้ดีมากๆ จนอดีตมันมีผลน้อยลง
ใช่ครับ
หรืออีกอย่างคือ กรรมดีใหม่มันให้ผลเร็วกว่า แรงกว่ากรรมชั่วเก่า อย่างนั้นไหมคะ
ถูกต้องที่สุดเลยครับ นี่คือแก่นของการแก้กรรมในทางพุทธเลย คือการลงมือสร้างกรรมใหม่ที่ดี ทั้งกายวาจาใจในปัจจุบันนี้แหละ
ค่ะ
เพื่อให้กรรมดีใหม่เนี่ยมันมีพลังมากพอที่จะมาลดทอน หรือเบี่ยงเบนผลกรรมเก่าที่ไม่ดีได้ หรืออย่างน้อยก็ทำให้กรรมดีส่งผลก่อนทำให้ชีวิตเราดีขึ้น
มีตัวอย่างไหมคะที่พอจะอ้างอิงได้
มีครับ ชัดๆก็ในจุลกรรมวิภังคสูตรครับ พระพุทธเจ้าท่านจำแนกผลกรรมไว้เลย เช่น คนที่เคยฆ่าสัตว์เบียดเบียนสัตว์บ่อยๆ พอผลกรรมส่งผลก็มักจะอายุสั้นป่วยง่าย
ค่ะ
แต่ตรงข้ามคนที่งดเว้นการฆ่าสัตว์ มีเมตตา พอผลกรรมดีส่งผลก็มักจะอายุยืนสุขภาพดี นี่แสดงว่าการกระทำปัจจุบันหรือกรรมใหม่ของเรานี่แหละครับ คือตัวกำหนดตัวเปลี่ยนแปลงอนาคตได้ ไม่ใช่ทุกอย่างถูกล็อกด้วยกรรมเก่าอย่างเดียว
ค่ะ ชัดเจนเลยค่ะ ทีนี้พอเราเข้าใจหลักการแล้วว่าต้องสร้างกรรมใหม่ที่ดี แล้วแนวทางปฏิบัติล่ะคะ ที่เป็นระบบที่สุดที่พระพุทธเจ้าท่านวางไว้ให้เราเดินตาม เพื่อสร้างกรรมดีแก้กรรมอย่างถูกวิธีเนี่ย ก็คืออริยมรรคมีองค์8หรือทางสายกลางใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ
ที่เรามักเข้าใจว่าเป็นทางดับทุกข์ แต่จริงๆ มันคือเหมือนคู่มือพัฒนาชีวิต หรือแนวทางแก้กรรมในชีวิตประจำวันเลยหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ อริยมรรคมีองค์8นี่คือกระบวนการฝึกตนเองที่สมบูรณ์ ครบวงจรที่สุดเลยครับ เป็นทางสายกลางจริงๆ ไม่ตึงไม่หย่อน และองค์ประกอบทั้ง 8 ข้อเนี่ยมันไม่ได้แยกกันนะครับ มันทำงานเสริมกันหมดเลย
อ๋อ เชื่อมโยงกัน
ครับ ครอบคลุมหมดทั้งความคิด ความเข้าใจที่ถูก ปัญญา การพูด การกระทำให้อยู่ในศีลธรรม ศีล แล้วก็การฝึกจิตให้สงบตั้งมั่น สมาธิ พอเราเอาทั้ง 8 ข้อนี้มาปฏิบัติจริงจังนะ มันส่งผลตรงๆเลยต่อการสร้างกรรมใหม่ที่ดี แล้วก็ทำให้เรามีเครื่องมือข้างในคือสติปัญญา ที่จะรับมือกับผลกรรมเก่าที่อาจจะเข้ามาได้แบบเท่าทันไม่ตกเป็นทาสมันนะครับ
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเราลองมาลงรายละเอียดแต่ละข้อของอริยมรรค8กันดีไหมคะ ว่าแต่ละข้อเนี่ยมันเชื่อมโยงกับการสร้างกรรมใหม่ จัดการกรรมเก่าหรือแก้กรรมยังไงบ้าง เริ่มข้อแรกเลยนะคะ สัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ
ครับสัมมาทิฏฐิหรือความเห็นที่ถูกต้องเนี่ยนะครับ ถือเป็นเหมือนเข็มทิศเลย เป็นจุดเริ่มต้นที่ขาดไม่ได้เด็ดขาดเลยครับสำหรับการเดินทางแก้กรรม
สำคัญขนาดนั้นเลย
ครับ เพราะมันคือการปรับ mindset ที่สำคัญที่สุด คือต้องเข้าใจ ยอมรับเรื่องกฎแห่งกรรมให้ถูก ว่ากรรมมีจริง ผลของกรรมมีจริงทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว
ค่ะ
พอเรามีพื้นฐานความเข้าใจนี้แน่นแล้วนะ เราจะไม่เสียเวลาไปโทษข้างนอก โทษชะตา โทษสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โทษคนอื่นแบบ ไร้เหตุผลนะครับ
จริงค่ะ
แต่จะหันกลับมามองตัวเอง รับผิดชอบความคิดคำพูดการกระทำตัวเอง เพราะรู้ว่านี่แหละคือต้นเหตุจริง ๆ ที่จะกำหนดปัจจุบันอนาคตเรา การมีความเห็นถูกนี่แหละครับ คือวางฐานให้เราเดินไปถูกทาง ไม่หลงไปกับความเชื่อผิดๆ
เข้าใจเลยค่ะ เหมือนตั้งหลักให้ถูกก่อน พอมีเข็มทิศสัมมาทิฏฐิแล้ว ข้อต่อมาคือสัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบหรือความคิดที่ถูกต้องใช่ไหมคะ อันนี้ต่างจากความเห็นชอบยังไงคะ
ครับสัมมาทิฏฐิคือความเข้าใจพื้นฐานเนอะส่วนสัมมาสังกัปปะ คือการเอาความเข้าใจนั้นมาใช้ในการคิดจริง ๆ ในชีวิตประจำวัน คือฝึกความคิดเราให้อยู่ในทางที่ดีทั้งกุศลนะครับ
อ๋อค่ะ
หลักๆก็มี 3 อย่างคือ 1. คิดออกจากกาม คือไม่หมกมุ่นในรูป รส กลิ่น เสียงสัมผัสมากไป 2. คิดไม่พยาบาท คือไม่ผูกโกรธ ไม่คิดปองร้ายใคร และ 3. คิดไม่เบียดเบียน คือมีเมตตา อยากให้คนอื่นพ้นทุกข์ ไม่คิดทำร้ายเอาเปรียบใคร
อืม
พอเราฝึกความคิดให้พ้นจากความโลภ จากกาม ความโกรธ จากพยาบาท ความหลงผิดจากการเบียดเบียน บ่อยๆ เนี่ย การกระทำคำพูดเรามันก็จะค่อยๆ ดีขึ้นเองโดยอัตโนมัติเลยครับ กรรมใหม่ดีๆ มันก็เกิดจากการปรับที่ต้นทางคือความคิดเรานี่แหละ
พอความคิดเริ่มถูกก็ส่งผลต่อการแสดงออกข้างนอก ซึ่งก็คือกลุ่มของศีลใช่ไหมคะ เริ่มจากสัมมาวาจา การพูดจาชอบ
ถูกต้องครับ สัมมาวาจาก็คือฝึกการใช้คำพูดของเราให้ดีงาม ที่สำคัญคือต้องงดเว้นจากวจีทุจริต 4 อย่างคือ 1. ไม่พูดโกหก 2. ไม่พูดส่อเสียดให้คนแตกกัน 3. ไม่พูดคำหยาบ และ 4. ไม่พูดเพ้อเจ้อไร้สาระ
ค่ะ ข้อ4นี้บางทีก็เผลอบ่อยนะคะ
ครับ ยิ้มเล็กน้อย ก็ต้องฝึกกันไปครับ พยายามพูดแต่ความจริง พูดคำสุภาพ พูดให้คนสามัคคี พูดสิ่งที่มีประโยชน์ถูกกาลเทศะ การฝึกแบบนี้เนี่ย นอกจากจะเป็นการสร้างกรรมดีทางวาจาโดยตรงแล้วนะ มันยังช่วยแก้หรือลดผลกรรมเก่าที่เราอาจเคยพูดไม่ดีในอดีต ที่ไปสร้างความทุกข์ให้คนอื่นได้ด้วยครับ
การกระทำทางกายก็สำคัญไม่แพ้กันนะคะ มาถึงข้อ 4 สัมมากัมมันตะ การกระทำชอบ
อันนี้ก็ตรงๆเลยครับ คุมการกระทำทางกาย งดเว้นกายทุจริต 3 อย่างคือ 1. ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ทำร้ายเบียดเบียนใคร 2. ไม่ลักทรัพย์ ไม่เอาของที่เขาไม่ให้ และ 3. ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่นอกใจคู่ครองหรือไปยุ่งกับคู่คนอื่น
ศีล3ข้อแรกเลยนะคะนี่
ใช่ครับ การตั้งใจรักษาศีลตรงนี้ คือการหยุดสร้างกรรมชั่วร้ายแรงใหม่ๆทางกายเลย ที่มันจะนำความทุกข์ ความเดือดร้อน ไม่สงบสุขมาให้ทั้งตัวเองและสังคมเลยครับ
แล้วข้อสุดท้ายในโหมดศีลสัมมาอาชีวะ การเลี้ยงชีพชอบ ข้อนี้ดูจะเกี่ยวกับการทำงานหาเงินโดยตรงเลย มันช่วยแก้กรรมยังไงคะ
การงานอาชีพนี่เป็นส่วนใหญ่ของชีวิตคนทำงานเลยนะครับสัมมาอาชีวะคือการเลือกทำมาหากิน ประกอบอาชีพที่สุจริต ไม่เบียดเบียนใคร ไม่โกง ไม่หลอกลวง
ค่ะ
และที่สำคัญมันมากคือ ต้องเลี่ยงอาชีพหรือการค้าหายที่ผิดกฎหมาย ผิดศีลธรรม ที่มันส่งผลเสียต่อสังคม เช่น ค้าอาวุธ ค้ามนุษย์ ค้าสัตว์ไปฆ่า ค้ายาพิษ ค้าน้ำเมา ยาเสพติด
อือหือ
การที่เรามีอาชีพสุจริต ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใครผ่านงานของเราเนี่ย ก็เป็นการสร้างกรรมดี แก้กรรมเก่าที่อาจจะเกี่ยวกับการหาเลี้ยงชีพ การดำรงชีวิตได้โดยตรงเลยครับ ทำให้เราใช้ชีวิตสบายใจ ไม่ต้องระแวง ไม่ต้องสร้างทุกข์เพิ่มให้โลกด้วย
ผ่านไป 5 ข้อแล้วนะคะ ครอบคลุมทั้งคิดพูดทำอาชีพเลย ทีนี้มาถึงกลุ่มสมาธิบ้าง ดูจะเน้นเรื่องฝึกจิตใจโดยเฉพาะ เริ่มที่ข้อ 6 สัมมาวายามะ ความเพียรชอบ
ครับ จุดที่น่าสนใจของข้อนี้คือสัมมาวายามะหรือความเพียรที่ถูกเนี่ยไม่ใช่แค่ขยันเฉยๆนะครับ แต่เป็นความเพียรที่มีเป้าหมายชัดเจน 4 อย่างเลยครับ
4 อย่างเลยเหรอคะ
ครับ คือ 1. เพียรระวังป้องกันบาปอกุศลที่ยังไม่เกิดไม่ให้มันเกิดในใจเรา 2. เพียรละหรือกำจัดบาปอกุศลที่มันเกิดแล้วให้มันหมดไป 3. เพียรสร้างกุศลหรือความดีที่ยังไม่เกิดให้มันเกิดในใจเรา และ 4. เพียรรักษากุศลหรือความดีที่เกิดแล้วให้มันอยู่และงอกงามขึ้นไปอีก
โอ้โห ละเอียดมากเลยค่ะ
ครับ จะเห็นว่าความเพียรสี่อย่างนี้มันคือเครื่องมือยกเครื่องจิตใจเราเลยนะ เป็นกระบวนการต่อเนื่องเลยทั้งล้างนิสัยไม่ดี กรรมเก่าไม่ดีในใจ แล้วก็ทั้งสร้างเสริมกรรมดีใหม่ให้เกิดให้โตไม่หยุดนิ่ง นี่คือการแก้กรรมที่ระดับจิตใจจริง ๆ ไม่ใช่ทำทีเดียวจบครับ ต้องฝึกตลอด
ฟังดูต้องทำต่อเนื่องจริง ๆ ค่ะ ต่อมาข้อ7สัมมาสติ การระลึกชอบ หรือที่เราคุ้นๆกันว่า สตินั่นเองค่ะ
สัมมาสติคือการมีสติรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันขณะตลอด ไม่เผลอ ไม่ลอยไปอดีตอนาคต โดยมีฐานให้รู้ 4 อย่างที่เรียกว่า สติปัฏฐาน 4 คือ
ค่ะ สติปัฏฐาน 4
1. รู้ทันร่างกายการเคลื่อนไหว กายานุปัสสนา 2. รู้ทันความรู้สึก สุข ทุกข์ เฉยๆ เวทนานุปัสสนา 3. รู้ทันสภาพจิตใจว่าตอนนี้เป็นไง มีกิเลสไหม เช่น โลภ โกรธ หลง หรือจิตสงบ จิตตานุปัสสนา และ 4. รู้ทันสิ่งที่คิด สิ่งที่ผุดในใจ ทั้งดีไม่ดี ธรรมานุปัสสนา
อือหือ
สตินี่เหมือนยามเฝ้าประตูใจชั้นยอดเลยครับ เพราะเรามีสติตลอดนะ มันจะช่วยกันไม่ให้เราเผลอทำชั่วตามกิเลส หรือความเคยชินเดิมๆ
ค่ะ
แล้วในขณะเดียวกันสติที่มั่นคงเนี่ย มันก็ช่วยให้เราเท่าทันอารมณ์หรือผลกรรมเก่าที่อาจจะโผล่มากระทบใจทำให้เราไม่โดนมันครอบงำหรือปรุงแต่งจนเป็นทุกข์ง่ายๆครับ
และมาถึงองค์ประกอบสุดท้ายของอริยมรรค8นะคะ สัมมาสมาธิ การตั้งใจมั่นชอบ
ครับสัมมาสมาธิคือการมีจิตใจที่สงบ ตั้งมั่น แน่วแน่อยู่กับอารมณ์กรรมฐาน ไม่ฟุ้งซ่าน ไม่หดหู่ เป็นสมาธิที่ถูก ซึ่งจะนำไปสู่ความสงบตั้งมั่นของจิตในระดับต่างๆ ฌาน
ค่ะ
จิตที่มีสมาธินี่จะมีกำลัง มั่นคง ไม่หวั่นไหวง่ายๆ กับสิ่งกระทบ หรือผลกรรมเก่าที่อาจจะมาในรูปแบบต่างๆ
อ๋อ ค่ะ
นอกจากนั้น จิตที่สงบตั้งมั่นด้วยสมาธิที่ถูกเนี่ยยังเป็นฐานสำคัญมากในการพัฒนาปัญญา ซึ่งอยู่ในกลุ่มปัญญา ร่วมกับสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ ให้เห็นทุกอย่างตามจริง เข้าใจกฎแห่งกรรมการเกิดดับ จนเกิดความเบื่อหน่าย คลายความยึดติด แล้วก็ปล่อยวางความยึดมั่นในตัวตนในสิ่งต่างๆ ซึ่งจะนำไปสู่อิสรภาพจากกรรมได้จริง ๆ ในที่สุดครับ ขอเสริมนิดนึงนะครับ นอกจากอริยมรรค8ที่เป็นแกนหลักแล้วเนี่ย ในพระวินัยของพระภิกษุนะครับ จะมีหลักหนึ่งเรียกว่าการปลงอาบัติ
ปลงอาบัติ
ครับ คือเมื่อพระทำผิดวินัย ก็ต้องไปแสดงความผิดนั้นต่อหน้าพระรูปอื่น หรือต่อสงฆ์เพื่อยอมรับผิดอย่างจริงใจ แล้วก็ตั้งใจจะไม่ทำอีก
อ๋อ ค่ะค่ะ
หลักการนี้แม้จะสำหรับพระนะครับ แต่เราคนทั่วไปก็เอามาปรับใช้ได้ คือเมื่อรู้ว่าทำผิดทำกรรมไม่ดีไปแล้ว การยอมรับผิดตรงๆ กล้าเผชิญหน้า แล้วตั้งใจแน่วแน่จะแก้ไข ปรับปรุง ไม่ทำซ้ำอีกเนี่ย ก็ถือเป็นส่วนสำคัญของการจัดการกับกรรมที่เราสร้างไปแล้ว เป็นการแสดงความรับผิดชอบ เริ่มต้นใหม่ที่ดีครับ
เป็นมุมมองที่ดีมากเลยค่ะ นอกจากสร้างกรรมดีใหม่แล้ว การยอมรับจัดการกรรมเก่าที่พลาดไปก็สำคัญเหมือนกัน ทีนี้คำถามสำคัญเลยค่ะสำหรับพวกเราคนทั่วไปคือ ทั้งหมดที่คุยกันมาเนี่ยทั้งเรื่องกรรม เรื่องอริยมรรค8เราจะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆยังไงได้บ้างคะสำหรับคนธรรมดาธรรมดาที่อาจจะไม่ได้มุ่งนิพพานเร็ววัน แต่แค่อยากมีความสุขขึ้น จัดการปัญหาหรือแก้กรรมในภาษาชาวบ้านเรา พอจะสรุปเป็นแนวทางง่ายๆได้ไหมคะ
ได้แน่นอนครับ ถ้าจะรวบยอดหลักการทั้งหมด มาเป็นแนวปฏิบัติรูปธรรมสำหรับฆราวาสทั่วไปเลยนะครับ เพื่อสร้างกรรมดีจัดการกรรมเก่า หรือแก้กรรมเนี่ย ก็อาจจะสรุปเป็น 4 หัวข้อหลักๆ แบบนี้ครับ
ค่ะ
1. หยุดสร้างกรรมชั่วใหม่ ละชั่ว อันนี้พื้นฐานสำคัญสุดเลยครับ ต้องพยายามงดเว้นจากการผิดศีลห้าให้ได้เป็นอย่างน้อย คือไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ผิดกาม ไม่โกหก ไม่ดื่มสุรายาเสพติด
ศีลห้านี่เอง
ใช่ครับ เพราะการผิดศีลพวกนี้มันคือสร้างเหตุแห่งทุกข์ สร้างกรรมชั่วใหม่ตรงๆเลย ต้องพยายามปิดประตูไม่ให้กรรมชั่วใหม่เกิดให้มากที่สุดครับ
ค่ะ เข้าใจค่ะ ข้อ 2ล่ะคะ
2. เร่งสร้างกรรมดีให้มากและต่อเนื่องทำดี พอหยุดชั่วแล้วก็ต้องหันมาเร่งสร้างความดี กรรมดีใหม่ๆ ให้เยอะๆ สม่ำเสมอทำทุกรูปแบบที่เราทำได้เลยครับ ทั้งการให้ทาน แบ่งปันช่วยเหลือคนอื่น ทั้งของทั้งแรง หรือให้ความรู้ให้คำแนะนำดีๆ ธรรมทาน
ค่ะ
การรักษาศีล ศีลไมยนอกจากศีลห้าแล้วอาจจะรักษาศีล8วันพระ หรือตั้งใจรักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์ขึ้นไปอีก และการเจริญภาวนา ภาวนามัย คือฝึกจิต ฝึกสติ นั่งสมาธิ สวดมนต์ เพื่อให้จิตสงบ มีคุณภาพ มีกำลังครับ
ทานศีลภาวนานี่เอง
ครับผม 3. ชำระจิตใจให้ผ่องใส ชำระใจ นอกจากละชั่วทำดีแล้ว การจัดการกิเลส ความขุ่นมัวในใจก็สำคัญมาก โดยเฉพาะการฝึกให้อภัยทั้งตัวเองและคนอื่น ไม่ผูกโกรธ ไม่พยาบาท ปล่อยวางเรื่องไม่ดีในอดีต
อืม ข้อนี้ยากเหมือนกันนะคะ
ครับ แต่สำคัญมาก เพราะความโกรธพยาบาทนี้เป็นอกุศลทางใจที่แรง เผาใจเราเอง การฝึกเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา พรหมวิหารสี่เนี่ย จะช่วยล้างใจให้สะอาด เบา ลดแรงกรรมไม่ดีได้เยอะเลยครับ
ค่ะ และข้อสุดท้าย
4. ดำเนินชีวิตด้วยกุศลกรรมอย่างต่อเนื่อง ข้อนี้คือเอา 3 ข้อแรกมาใช้จริงในทุกขณะเลยครับ คือใช้ชีวิตไม่ประมาท มีสติ พยายามคิดดีพูดดีทำดีเสมอ มีเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ สัตว์ มองโลกในแง่ดีตามจริง ขยันทำงานสุจริต ช่วยเหลือสังคมเท่าที่ทำได้ การทำดีเล็กๆ น้อยๆ สม่ำเสมอนี่แหละครับ คือการสะสมกรรมดีใหม่ ที่จะค่อยๆ เปลี่ยนชีวิตเราให้ดีขึ้น ลดผลกรรมเก่าได้แน่นอน
ชัดเจนเห็นภาพรวมเลยค่ะ สรุปได้ว่าการแก้กรรมตามแนวพุทธจริงๆเนี่ยไม่ใช่การย้อนไปลบอดีตด้วยพิธีอะไรเลย แต่คือการยอมรับสิ่งที่เกิดไปแล้ว แล้วหันมามุ่งมั่น สร้างปัจจุบันและวางรากฐานอนาคตที่ดีกว่า ด้วยกรรมใหม่ คือความตั้งใจและการกระทำที่ดีในวันนี้นี่เอง โดยมีอริยมรรค8เป็นเหมือนแผนที่นำทางให้เรา
ถูกต้องครับ ถ้าจะให้สรุปสั้นๆ อีกทีถึงหัวใจการแก้กรรมตามพุทธวิธี ก็คือ 3 ขั้นตอนนี้ครับ 1. หยุดหรือลดการสร้างกรรมชั่วใหม่ให้มากที่สุด ศีล5เป็นพื้นฐาน 2. เร่งสร้างกรรมดีใหม่ให้มากๆ สม่ำเสมอ ทาน ศีล ภาวนา และ 3. ฝึกจิตให้เกิดปัญญา ผ่านสติ สมาธิ เพื่อให้เข้าใจความจริง รับมือ และปล่อยวางผลของกรรมต่างๆ ได้อย่างถูกต้อง ไม่จมทุกข์
ค่ะ
มีอุปมาหนึ่งจากข้อมูลที่เราดูกัน ผมว่าน่าสนใจดี เขาเปรียบว่ากรรมเก่าที่เราพลาดไปอาจเหมือนก้อนหินหนักๆ ที่เราเผลอ หรือใครโยนลงไปในแม่น้ำชีวิตเรา
อือหือ
เราย้อนไปทำให้หินก้อนนั้นหายไปจากก้นแม่น้ำไม่ได้หรอกครับ แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นสำคัญที่สุด สิ่งที่เราทำได้ และควรทำอย่างยิ่งในปัจจุบันคือ การตั้งหน้าตั้งตาเรียนรู้ที่จะว่ายน้ำต่อไปข้างหน้า
อ๋อ
ครับ พัฒนาทักษะประคองตัวเองในกระแสน้ำชีวิตให้ดีขึ้น ไม่ต้องเสียเวลางมหาหินก้อนนั้น หรือปล่อยให้มันมาถ่วงเราจนไปต่อไม่ได้
เป็นภาพเปรียบเทียบที่ทรงพลังมากค่ะ ทำให้เข้าใจเลยว่าจุดสำคัญคือปัจจุบัน และการก้าวต่อไปข้างหน้าด้วยความเข้าใจความเพียร
ใช่ครับ และนั่นก็นำมาสู่ข้อคิดสุดท้าย ที่อยากจะฝากไว้ให้ลองไปคิดต่อยอดกันดูนะครับ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
ในเมื่อหลักสำคัญคือ เจตนาเป็นกรรม และเราทุกคนกำลังสร้างกรรมใหม่ตลอดเวลา ผ่านทุกคำพูด การกระทำทุกขณะจิต มันก็หมายความว่าการเปลี่ยนแปลงชีวิต การสร้างอนาคตที่ดีขึ้น หรือการแก้กรรมที่แท้จริงเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องลี้ลับ ไกลตัว หรือต้องรอพิธีพิเศษอะไรเลย
อืม
แต่มันคือการตัดสินใจและการลงมือทำในทางที่ถูก ที่สามารถเริ่มต้นและเกิดขึ้นได้ในทุกๆ ลมหายใจเข้าและออกของเรานี่เอง จริงไหมครับ
จริงด้วยค่ะ
ดังนั้นการฝึกตนตามอริยมรรค8จึงไม่ใช่ภารกิจที่ทำครั้งเดียวจบ แต่คือการเดินทางที่ต้องต่อเนื่อง อดทน เข้าใจ ไปตลอดชีวิต เพื่อสร้างปัจจุบันและอนาคตที่ดีขึ้นด้วยมือเราเองครับ